ของผมพันจ่าอากาศโทชยุทธพงศ์สุขครูนะครับ เป็นครูฝึกสุนัขทหารและเจ้าหน้าที่สัตวรักษ์กองทัพอากาศครับ สิ่งแรกที่เราควรรู้ อันดับแรกเราต้องมีเวลาก่อน แล้วก็รู้ว่าเขาเอาจริงๆถ้าเราเลี้ยงแบบตามใจมากแล้วเขาติดคนอย่างเงี้ยครับ มันก็จะติดคนไปตลอดเลย อันดับแรกเราต้องดูว่าเราจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไร แล้วก็ศึกษาก่อนครับว่าสุนัขพันธุ์ที่เราจะเลี้ยงครับ เขามีลักษณะของสายพันธุ์ยังไง หรือเราจะต้องปฏิบัติตัวกับเขายังไง ให้มันเหมาะสมกับสถานที่ที่เราเลี้ยงครับ จริงๆ ปกติแล้วแต่ละฟาร์มที่ถ้าได้มาตรฐานเขาจะมีมาตรฐานในการ เพาะพันธุ์สัตว์ของเขาอยู่แล้วครับ ทีนี้ วิธีที่เราจะไปเลือกเนี่ยอันดับแรกเราจะไปเลือกด้วยความแบบที่เราชอบอย่างเดียวไม่ได้คือจะต้องเข้าใจจิตวิทยาสุนัขก่อนว่าถ้าเราไปเลือกสุนัขที่แบบมีแรงขับสูงๆสุนัขมันจะแบ่งอยู่3กลุ่มคือมีแรงขับสูงแรงขับปานกลางแล้วก็แรงขับที่มันต่ำๆครับคือถ้าได้แรงขับสูงๆมาเนี่ยเรียนรู้ง่ายฉลาด แต่ว่าพลังงานจะสูงมากเราก็จะเหนื่อยในการ control มากแต่เขาก็พร้อมที่จะเรียนรู้